แต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องมื้อนี้ เดินทางมาดูบ้านตัวอย่างนะครับ แบบบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แบบบ้านอีหลา อันนี้คือเป็นบ้านตัวอย่าง อันนี้บริเวณข้างบ้านนะครับ พาแม่น้อยพ่อเอกกับอีหลามาเบิง คุ้มอายมานำอายกำลังกินข้าวอยู่ มีคนจะไปน้ำหลายเด้อไปเบิ่งบ้านน้ำกัน <laughs> นี่ครับ คุณแม่เจ้าของบ้านนะครับ
หลังนี้แต่ก่อนผมชวนแม่หน่อยมาเบิ่งแล้ว
ไป
สวยไหมลูก
แม่หน่อยบ่ได้มาครับ
งามเหมือนมาลัง
อันนี้หลังบ้านนะครับ มีบันได อืมพี่น้อง
จากหลังบ้านครับ เดี๋ยวเราต้องไปฉากเขาจากข้างหน้าดีกว่าไหมเพื่อนเปิดประตูหน้า
เออไปเข้าข้างหน้าดีกว่าปะ
จะได้ถ่ายจากมุมหน้ามา
ให้วิอยู่ไปข้างหน้าก็ได้
โอ้ สวยมากเลยหลังหลังใหญ่ดีอ่ะ
สวยไหมลูก หลังนี้เลยเสร็จแล้วก็บอกเท่านี้เลยของผู้หญิงก็เท่านี้เลย
อืม
ก็
แม่น้อยว่าพาแม่มาอยู่ทางผีเด้อพะนะมาเฮ็ดอยู่ผีละเฮียน
เออ
<laughs>
ไอ้ต้องอยู่ใส่ก่อนนะ
อยู่โกสุมครับอยู่สารคาม
อ๋อซื้อที่แถวนี้ก็ได้
อยู่บ้านแถวบ้านทางบ้านพ่อโจพุ่นล่ะ
ครับ ทางเขาอันนี้เป็น
โอ้สวยมาก
แบบอันนี้คือ ใช้ประตูไม่จริงเป็นสร้างให้สร้างเป็นตั้งอะไร
บ้านตัวอย่างครับของจริงครับอันนี้ แบบ
บ้านงานจริงเลยนะครับ
แบบเดียวกันครับกับที่สาม
จริงสวยมากครับผม
อันนี้คือแบบนี้เลยใช่ไหม
อันนี้มาเบิ่งเป็นรอบที่สอง
แบบนี้เลยมันบ่พอเยอะ
แมน แบบนี้เลย ตัวนี้มาเบิ่งเป็นรอบที่สองแล้วรอบแรกส่วนแม่หน่อยมาแม่หน่อยบ่ได้มา
เป็นหน่อยมากๆก็ดีเป็นเป็นอยากมาเบิ่งของจริงเป็นเพื่อนเพิ่นแล้วเริ่มตื่นเต้นครับผม
อืม
ก็เลยอยากดูหลังจริงว่าเป็นยังไง
สวยมากนะครับ เดี๋ยวเบิ้ง แบบภาพรวมพี่น้อง
ดูดูไกล
โอ้ หลังใหญ่ นะครับ
ดูการนี้ครับผม
จะพาไปดูในบ้าน
ผมอยู่กับเจ้าของบ้านใช่ไหม
นี่นะครับ สวยมาก เข้ามาก็จะ
อะไรไง เอาไป
ขึ้นได้
ขออนุญาตดูเลย
อะไรนะครับหมอ
ตามสบายเลย
น้อง
นี่นะครับ
ขึ้นชั้นสองเนี่ยน้องเด่น
ว่า ไปหา
ไหน
ขออนุญาตได้ไหม
จ้าตามสบายลูกดูเลย
ก็เปิดไฟให้
โอ้ห้องกว้างดีมาก
นี่ครับ
ห้องกว้างแห้ง
ห้องจักห้อง
นี่ อุ้งอิงห้องหนูจะมีห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะของของหนูอะตรงนี้มีห้องน้ำ
ห้องน้ำในตัว
ห้องอาจจะแคบตรงนี้นึง ประมาณนี้
ใส่ห้องน้ำจะเอาใส่ทางไหน
ห้องนี้ครับห้องนี้คือจะมีอันนี้ห้องหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ห้องหนึ่ง
ตัวนี้ห้องกว้างมีห้องน้ำในตัวเลย
ห้องน้ำตรงนี้แม่นบ่
ห้อง
แน่นี่ต้องมีชิดกันเลยครับ
นี่กระเบื้องเป็นคือลายงามแท้
มันเลือกเอาตัวนี้เป็นกับ นี่
ไอ้กลายเป็นของสีชมพู
เอาสีชมพูไม่เป็นปัญหาเลยเดี๋ยวพ่อจัดให้
สวยมาก
อืม
ชมพูแบบไหน
อันนี้ห้องนึงครับ
แจ้งพ่อมาได้เลย
โอ้ห้องกว้างดีไอ
กระเบื้องกันได้เลย
นี่ขนาดเท่านี้เลยนะห้องจริงก็เท่านี้เลย นั่นแหละเห็นพ่อพ่อบอกว่าลาเทียเราอยากมาเบิ่งเห็นพ่อเป็นยังไง
อันนี้ห้องนึงครับ
เอออันนี้ของข้างหลัง
เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตแป๊บ ครับ อันนี้ห้องข้างหน้าครับที่นี่ข้างล่างที่เป็นที่จอดรถ
มีห้องน้ำ
อืมห้องน้ำ
โอ้ยห้องเรายังรู้เลย
อันนี้เป็นห้อง
น้ามอ
ว้าว
อืมขออนุญาตค่ะ
เปิดไฟก็ได้ขออนุญาตเปิดไฟก่อนเด้อ นี่ครับอ้าวไฟไม่กระพริบ
นี่นะครับ ห้อง
สวยไหม
สวยมันมีระเบียงพร้อมแม่นบ่
อันนี้ห้องนี้มีระเบียง
มีระเบียง
ระเบียง
ข้างหน้าแบบ
ด้วย
ข้างหน้า
นี้ก็มี
ที่มีรถจอดข้างล่าง
มีระเบียงที่ที่เอ่อเมื่อช่างเขาทำจะมีระเบียงแบบนี้นี่ มีระเบียงด้าน
ก็
แม่นอยู่บ่
หน้าแบบนี้
ลักษณะก็คือตั้งทิศทางเดียวกันที่ตะวันออกมาจากฝั่งนี้เดียวกันนะแบบอยู่บ้าน
สวย
เวลายามมื้อเช้าแดดจะส่องมานี่
งามเลยอ่ะ
นี่ครับ
ห้องยังงามอะ
อืมงาม บันไดเราก็ยังงาม
มีระเบียง
สีนี่สวยมากเลยสีกระเบื้องอ่ะ
แม่ สีใหม่มันสีงาม
อันนี้ก็สวยเล่านี่ก็เห็นดี
ทำกระกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งงัวเนาะ
เครื่องตกแต่งเขาแบบ
นะ
เราตกแต่งบ้านงาม
กระดิ่งงัวไม่น่าเชื่อว่าขายสินค้าดีแล้วขายดี
อ่ามันคือ
กับ บิวกินเท่ากับเพื่อแม่นเสร็จกับแล้วแต่สิสร้าง
อันใหญ่เป็นฝากครับเป็นคนนอก
เอาพื้นกระเบื้องแบบนี้เลย
สวย
คนหางคือ
กระเบื้องงาม
มันเป็นเย็นๆไหม
เลยครับผู้ใดอยากได้อ่ากระดิ่งวัวเป็นบ่ครับ
อืมมันเย็นตา
นั่นครับ
นี่คือ
มีเบอร์โทรบ่ครับฝากเบอร์โทรก็ได้
สถาน คือแบบของจริงเลย ตัวนี้คือแบบ ตัวอย่างมาตัวอย่าง
โอ้ห้องครัวบอกยางกวาง
ตัวนี้ห้องครัวนี่ห้องครัวข้างล่าง
ห้องครัวบอกยางกวาง
ไม่ หน่อย ขนาด
ข้างล่างเป็นห้องครัว
นะครับอีกอย่างคือเปลี่ยนสร้างบ้าน
ตกแต่งสวยมากเนาะแม่
อืม
สวย นี่แหละแม่หน่อยคือห้องด้านหน้าก็ใหญ่เท่านี้แม่หน่อยอาจจะยังดูภาพไม่ออก
โอ้เป็นหยังจ้าบ่ได้ถือจ้า มันบ้านเฮาอัน
อืม
อันบ่รับลูกน้องมันบ่จ้าแม่หน่อยสิมาเฮ็ดนำจ้ะ
แม่บ้าน
แม่หน่อยสิมาเฮ็ดนำห้องน้ำเราโอ้ยังรู้เลย
เนี่ยห้องน้ำก็คืออันนี้ครับ
อืม ห้องน้ำก็โอเคเลยแหละ
ห้องน้ำก็คือ ห้องนี้คอนเซ็ปต์
อันนี้ห้องห้องน้ำนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยบ่หรือว่า
ก็คือเราทำกั้นแบบนี้แต่ว่าไล่เนี่ยคือลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าจะเอากระเบื้องสีอะไรมามิกกับอะไรอย่างนี้ครับ
เฮ็ดแบบนั้น
ครับได้แล้วทำ เดี๋ยวจัดให้ไม่มีปัญหา
สวยอ่ะ
สวยไหม
สวย
มันที่ยากมันบ้านใหญ่ไม่มีคนทำความสะอาดนะครับนี่
สบายตาดีแบบไล่งามแห้งกับเบื้องเล่าเบื้อง
โอ้ยแม่หน่อยอันนี้
อืม
หนังเนาะ
ตาถึงตาถึงไปหน่อยแล้วก็ตาถึงครับ
ทำความสะอาดสุดยอดด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปเบื้องห้องน้ำหลังนี้เนาะ
แม่คือสิมันทำความสะอาดเอาไว้
แม่เอ้ยแม่เฮ็ดอยู่เบิดมือแล้วแม่มาก
แต่อันนั้นซะยังเห็นอยู่เบิดมืออยู่จนเหลื่อม
นี่อันนี้สวยเลย
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ก็คือของเราจะลงครัว
ว่าแม่อันนี้เป็นอันนั้นบ่จากสแตนเลส
ด้านกลางจะเป็นครัว สแตนเลสครับผม
สแตนเลส
ลงเบิ่งได้ค่ะ
อันไปเบิ่ง
ในครัวลูกไปดูครัว
สวยมาก
เบิ่งเบิ่งแล้วแต่ในครัว
นี่ไงในครัวเอา
ยังไม่รู้เลยไปดูนะ
ของหนูก็จะลงแบบนี้
อุ้ย
โอ้ยโล่ง
เปิดไฟเลย
โอ้ห้องครัวแบบอย่างดีอ่ะ
แล้วเราก็สิเฮ็ดตู้ เฮ็ดตู้ใส่ ของ built-in โอ้ยสบายตา
ก็
เฮ็ดเป็นตู้
นี่ครัวประมาณนี้ครับ
สวย
ครัวกับเขาก็เดินออกหลังแบบนี้ได้ไหมหน่อยนี่แล้วคือด้านหลังเราก็เดินลงไป
ข้างล่างกับแม่นสิย่างสิยังควนกับอยู่ข้างนอกเลย
ครับนี่แหละตอนแรกว่าจะให้ไม่หน่อยให้ทำงานแบบนี้
สวยแห้ง
เอ่อ
มันกลับบ้านแล้วบัดนี้
ดูนี่นะแต่ว่า
ผู้ลังคนมันจะกลับบ้านตัวบัดนี้
แต่ว่าข้างล่างก็เฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
เนี่ยกับตัวนี้เป็นแบบนี้ครับเป็นลงๆแบบนี้นะ
ก็แบบเดียวกัน ข้างล่างก็คือว่าจะย่างอย่างยังเฮ็ดข้างนอกแบบนี้
ก็มีอะไรอยู่นะ
แต่ว่ามันติดของงัวเป็นแบบของงัว
เฟอร์นิเจอร์แม่เราเลือกงามงามว่ะ
เดี๋ยวให้มันราคาขึ้นก่อน
พาไปสิ
ค่อยขาย
มากออกเลยของงัว
กล่อง
เฟอร์นิเจอร์ยังสวยเลย
เดี๋ยวให้ค่างัวขึ้นก่อน
เฮ็ดให้มันแล้วก่อนค่อยค่อยขยับ
แต่ว่าคือสิบ่เป็นล้าน
อืม
นะครับ
ขนาด built-in
นี่แหละไม่น้อยเป็นยังไงบ้างกว้างขวางใหญ่โต
จ้า
คือ
ถูกใจเนาะ
สวยสวยมาก
ครัวมีแบบข้างนอกด้วย
อุ้ยก็ถูกใจไหมขนาด
อันนี้พระเอก
แบบร้าน
งาม
เฮ็ดเป็น
ข้างนอกปิ้งย่างสิแม่พี่น้อง
พระเอกเฮ็ดได้
โอ้เฮ็ดดีแฮง
ไม่เอกไอ้ที่เขาเองที่เขาให้ฝาเนาะ
สวยมากสวยมาก
ก็ที่ได้เจอแล้วก็สีเก่า
เออ เดี๋ยวให้เรามาจัดการให้เราเองแต่บาทใหญ่อยู่อินเรา
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยงามนี่ กว้างขวางประมาณนี้นะครับพี่น้องเลยนี่